너는 요즘 어때? 하루 중에 가장 생각나는 사람이 누구야? 일을 하다가도 길을 걷다가도
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับแพรอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็มาแบบหน้าสดอีกแล้วนะคะ ทุกคนหวังว่าทุกคนจะชินกันแล้วนะจ๊ะนี่เลยนะคะก็มาแบบ สดจริงๆมีแบบรอยทรงรอยสิวเพียบไปเลยนะคะทุกคนวันนี้นะคะแน่นอนว่าเรามาหน้าสดแบบนี้เนาะคือแพรเตรียมการไว้แล้วว่าเราจะมารีวิวแป้งตัวหนึ่งกันนะคะคือแป้งตัวนี้บอกเลยว่าแพรเคยรีวิวไปแล้วนะคะช่วงปีที่แล้วเนาะตอนนั้นเนี่ยมันน่าจะมีแค่สองเบอร์นะคะทุกคนตอนนี้นะคะแป้งตัวนั้นเนี่ยเขามีการพัฒนามาด้วยกันทั้งหมดสี่เบอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะวันนี้นะก็จะมาแกะรีวิวกันให้ดูทุกเบอร์เลยนะคะว่าสีเขาจะเป็นประมาณไหนแพรบอกได้เลยว่าถ้าเกิดใครเป็นสาวกถูกและดีนะคะคลิปนี้อาจจะต้องมีการเสียเงินกันเกิดขึ้นนะคะก่อนจะไปดูคลิปกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะคะและเกิดใครกดแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะแป้งที่แพรจะพูดถึงในคลิปนี้นะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะ Dna White Mineral Powder ตัวนี้เป็นแป้งพับสูตรน้ำแร่ยืนหนึ่งในเรื่องคุมมันนะคะเขาเคลมมาว่าไม่เยิ้มไม่ตกร่องไม่เป็นคราบตัวนี้ไม่ผสมรองพื้นนะคะใครเป็นสิวก็สามารถใช้ได้เฉดสีที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นสำหรับคนผิวขาวอมชมพูเฉดสีที่สองจะเป็นสำหรับคนผิวขาวเหลืองเฉดสีที่สามสำหรับคนผิวสองสีและเฉดสีที่สี่สำหรับคนผิวสีน้ำผึ้งหรือสีแทนตัวแพ็กเกจเขาเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนด้านหน้าเขาก็จะเขียนว่า Dna White Mineral Powder มี เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกตัวแพ็กเกจด้านหลังเนี่ยนะคะเขาก็จะมีเบอร์บอกไว้ตรงนี้นะคะเห็นเบอร์ไหมนี่เนาะส่วนตลับด้านในนะคะก็จะมีกระจกมาให้ตัวแพ็กเกจเนี่ยเขาจะมีพับมาให้หนึ่งอันนะคะพับค่อนข้างใหญ่แล้วก็ใช้งานได้จริงแน่นอนเนาะซึ่งพับตัวนี้มันจะเป็นเหมือนลักษณะฟองน้ำนิ่มๆนะคะส่วนตัวแพรเองเลยเนี่ยจะเป็นคนที่ถนัดพับที่มันเป็นเหมือนขนปุกปุยเล็กๆมากกว่านะไม่ค่อยถนัดพับที่เป็นแบบนี้ในการเกลี่ยแป้งนะคะเนื้อแป้งเวลาใช้นิ้ววนแล้วเนี่ยมีความนุ่มเลยนะคะแล้วก็เกลี่ยลงมาอะไรเงี้ยดูสิ สีค่อนข้างที่จะ ได้อยู่เลยนะคะแต่ว่ามี fall out ตรงนี้เห็นไหมคะขยับเข้ามาใกล้กันอีกนิดนึงนะคะทุกคนซึ่งเดี๋ยวจะ swatch สีให้ดูกันทั้งหมดสี่สีเลยนะว่าสีเขาจะเป็นลักษณะประมาณไหนนะคะเบอร์หนึ่งนะคะทุกคนเบอร์นี้เป็นเบอร์สองนะคะเบอร์หนึ่งเนี่ยจะออกโทนชมพูชมพูเลยเนาะเห็นได้ชัดเลยนะเบอร์สองเนี่ยจะมีความอมเหลืองขึ้นมาหน่อยนึงนะคะเบอร์สามเนี่ยจะเหมาะกับคนผิวสองสีนะคะ เออนี้ก็น่าสนใจนะต่อไปเป็นเบอร์สี่นะคะเป็นเบอร์ที่เหมาะกับคนที่มีผิวสีแทนแล้วก็เป็นผิวสีน้ำผึ้งนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามา ลองสวอชลงบนผิวของเรากัน โอ้ สีสวยนะ เอาจริงๆเลยแพรคิดว่าแป้งเนี่ยเขาทำออกมาสีได้ค่อนข้างโอเคเลยนะ เอ่อต้องบอกอย่างนี้กันว่าแป้งตัวนี้เขาเป็นแป้งที่ไม่ผสมรองพื้นนะคะ ฉะนั้นเราก็อาจจะไม่สามารถหวังผลในเรื่องของการปกปิดจากแป้งตัวนี้ได้มากเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ต้องการในเรื่องของการปกปิดที่มากขึ้น อันนี้แพรก็ยังแนะนำในเรื่องของการลงพวกรองพื้นอยู่ดีนะคะ ซึ่งวันนี้แพรก็จะลงรองพื้นด้วย เพราะว่า ไม่ไหวจริงๆนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวแพรขอลงรองพื้นให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลองลงแป้งเบอร์สามกันนะคะ
이유 없이 떠올려보는 나는 많이 생각
ตอนนี้แพรลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนาดลงรองพื้นแล้วดูดิ ยังกบไม่มิดเลยนะคะ มันดำมากจริง เทคนิคเล็กน้อยในการใช้แป้งนะคะ เราควรจะแตะเขาด้วยการใช้พัฟ แตะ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 เนื้อแป้งแบบนี้เนาะ ไม่ควรขูดแบบนี้นะคะ เพราะจะทำให้เนื้อแป้งเนี่ยมีการ fall out ค่อนข้างสูงนะคะ เราจะใช้เป็นแถบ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 แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเวลาลงแป้งที่ถูกต้องเนี่ยไม่ควรขูด จะทำให้ตัวรองพื้นของเราเองเนี่ยหลุดออกมากับพัฟได้นะคะ เวลาลงแป้งที่ถูกต้องเลยเนี่ยเราควรจะลงแบบนี้ แถบแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน
해봤는데 아무래도 벌써 빠져
ตอนนี้พอลงแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนจะสังเกตได้เลยว่ามันมีความเนียนขึ้นมาอีกมากเลยนะทุกคนดูดิ เห็นไหมถึงแม้แป้งเองเนี่ยเขาจะไม่มีส่วนผสมของรองพื้น แต่เขาช่วยในเรื่องของการเบลอรูขุมขนได้ดีเลยนะคะ สังเกตว่าด้านนี้ยังมีรูขุมขนอยู่เห็นไหมยังมีแบบร่องรอยอะไรธรรมต่างๆอยู่นะคะ แต่ด้านนี้คือโดนกลบไปหมดแล้วนะคะทุกคน ต่อไปนะคะเดี๋ยวแพรจะลงแป้งเบอร์สามด้วยแปรงนะคะ ค่อยๆลงค่อยๆลงให้ทั่วหน้านะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะมีความแตกต่างระหว่างด้านที่ลงด้วยพัฟกับลงด้วยแปรงเนี่ยมีความแตกต่างกันมากน้อยยังไงนะคะทุกคน
버렸나 봐.
ถ้าเกิดเราลงแป้งลงที่หน้าเราแบบนี้เลยเนี่ยรับรองว่าหน้าของเราเนี่ยจะเกิดการแคร็กอย่างง่ายเลยนะคะ เพราะว่าแป้งเนี่ยเขาจะไปกองกันตรงบริเวณผิวหน้าของเราเนาะ ฉะนั้นเราจะต้องมาซับบนฝ่ามือของเราแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็สังเกตว่าเนื้อแป้งเนี่ยจะดูละเอียดขึ้นเลยเห็นไหม
꿈에서까지
แพรว่านะ แพรชอบความ finish ของผิวที่มันเป็นด้านแปรงมากกว่า มันยังมีความแบบ เบาบางอยู่มากๆเลยทุกคนจะสังเกตว่าด้านนี้มันจะมีความแบบออกงาน ด้านนี้ยังหลงเหลือความเป็นผิวอยู่บ้างนะคะ มันยังมีความแบบ dewy dewy ในการเล่นแสงอยู่บ้างเนาะ แต่ด้านนี้ก็คือมีความเป็น matte เป็นในลักษณะออกงานเลยนะคะทุกคน ตอนแรกที่แพรยังไม่ได้ลงแป้งด้านนี้มันยังมีเห็นรอยนู่นรอยนี่อยู่ใช่ป่ะ แต่ตอนนี้คือดูดิ มันเนียนไปเลยอะรูขุมขนก็คือเท่ากันแล้วเห็นไหม ตอนแรกยังเห็นรูขุมขนด้านนี้อยู่เนาะ ด้านนี้ก็คือเนียน ด้านนี้ก็คือเนียนไปแล้วอะดูดิ ได้ ได้ แนะนำให้ไปตำไปซื้อเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวแพทแต่งหน้าให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันแล้วกันนะคะทุกคน
너는 요즘 어때? 하루 중에 가장 생각나는 사람이 누구야? 일을 하다가도 길을 걷다가도
กลับมาแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็คือแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมาเป็นลุคแบบนี้เลยแต่งง่ายๆเลยนะคะก็ผิวที่ได้คือมันดูเป็นผิวมากทุกคนคือ ผิวดีอะ เฮ้ยผิวดีมากทุกคนแป้งดูดิ เนียนไปเลยอะเนียนไม่ไหวหนึ่งร้อยบาทก็คือยังไงต้องตำแหละคิดว่าต้องตำแหละครั้งที่สามแล้วนะที่เชียร์ให้ตำมาทุกคนถ้าไม่ตำนี่ก็รู้สึกแบบยังไงแล้วนะสำหรับคลิปนี้เลยนะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนหวังว่าทุกคนน่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะและสำหรับใครที่อยากจะลองไปใช้ตามกันดูนะคะเดี๋ยวแพรจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ตรงที่ description box ด้านล่างเลยนะคะลองไปสั่งมาลองใช้กันได้นะคะทุกคนราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเนาะส่วนตัวแพรใช้เบอร์ศูนย์สามนะคะสีค่อนข้างเข้ากับผิวหน้าของแพรได้ดีเลยนะอันเนี้ยหนึ่งร้อยบาทเป็นอะไรที่ถูกและดีควรตามมาใช้กันอย่างแน่นอนนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้แพรต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะว่าทุกคนเนี่ยใช้สีเบอร์ไหนกันนะคะงั้นเดี๋ยววันนี้แพรต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
너는 요즘 어때? 하루 중에.